สองมือแม่ ลูกรู้ผู้สร้างโลก สองมือแม่ พัดโบกคลายโศกเศร้า
แม่น่ะซึ้งใจมากที่ว่าขอปุ๊บได้ปั๊บดั่งใจมาก
ภารกิจช่วยเหลือน้องเบญจวาสนะครับ โดยมีคุณแม่ชลดานั้นคอยดูแลนะขอชื่นชมคุณแม่มากครับหัวอกความเป็นแม่อาตมาภาพอยากจะเผยแพร่หัวอกความเป็นแม่ซึ่งดูแลลูกถึงแม้ลูกจะเป็นแล้วแต่แม่เนี่ยพร้อมที่จะดูแลลูกได้เสมอ เนี่ยคือสิ่งที่สัญชาตญาณของความเกิดมาเป็นมนุษย์คนคนหนึ่งนะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเคสนี้อาจจะเป็นเครื่องเตือนสติให้แก่ญาติโยมและให้รู้ถึง หัวอกความเป็นพ่อแม่ที่มีต่อลูกไม่ว่าลูกจะโดนอุบัติเหตุมาเช่นใดแม่พร้อมจะดูแลอยู่ตลอดเวลาก็ฝากญาติโยมไว้ที่ชมอยู่นะครับก็อย่างน้อยๆอาตมาภาพนำสิ่งที่ดีๆเนี่ยมาให้ญาติโยมได้เห็นแล้วก็ถ้าท่านคิดว่าสมควรที่จะทำตามในการจะให้การช่วยเหลือก็ช่วยเถอะครับนั่นเองสืบต่อไป
กราบขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่หลวงพี่ได้ช่วยเราในวันนี้ก็ซาบซึ้งใจที่ว่าเราขอปุ๊บมาปั๊บขอปุ๊บมาปั๊บสาธุ
ขอวอนไหว้กตัญญูบูชาคุณ